นอกเหนือจากแร่โพแทสใต้ดินนะคะ ทรัพยากรในแถบลุ่มน้ำโขงกำลังเจอกับวิกฤตค่ะ ประเด็นนี้นักข่าวพลเมืองพ่ออำนาจไตรจักรรายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดรายงานว่า หกถึงแปด มิถุนายนที่ผ่านมา เครือข่าย แปด จังหวัดลุ่มน้ำโขงของประเทศไทยเขาจัดเวทีคุยกันเพื่อหาทางออกของเรื่องนี้ค่ะ
มาคุยกันอยู่หม่องปากน้ำชัยบุรี ซึ่งเป็นปากน้ำสงครามที่มันเชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงนะครับ มาเบิ่งมาคุยกันเรื่องทิศทางแนวทางว่า จากที่เราต่อสู้มาเนี่ย สิ่งที่เราประสบผลสำเร็จมีอย่างแน่ และสิ่งที่มันผิดพลาดนี่ยังเรายังบ่ประสบผลสำเร็จมีอย่างแน่ แล้วอนาคตเราสิก้าวเดินไปแนวใด เพื่ออยากให้มันเป็นไปในทิศทางแนวทางเดียวกัน โดยมีทั้งนักวิชาการนะครับ มีทั้งทนาย และกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขง มาให้คำปรึกษามาให้คำแนะนำและกับพี่น้องชุมชนที่ริมฝั่งโขงมาคุยกัน และหาทางแก้ไข ว่าทิศทางแนวทางเราสิฟื้นฟูระบบแม่น้ำโขงให้กลับคืนมาคือเก่าได้ในใดถึงแม้ว่าสิบ่ได้คือเก่า แต่ก็ยังดีกว่าที่เราบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะครับ
เวลานี้ชัดเจนว่าระบบนิเวศริมฝั่งแม่น้ำโขงและในแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงไปนะคะ นอกเหนือจากจะกระทบวิถีเกษตรริมโขง ความผันผวนของแม่น้ำโขงที่ขึ้นลงผิดธรรมชาติยากจะคาดเดา ก็ส่งผลกระทบต่อวิถีคนหาปลานะคะ